เด้ เวลาเพิ่นได้ทุกข์ได้ยากมานะตกระกำลำบากมากขึ้นฮอดพ่อแม่ล่ะ นี่แหละเพิ่นว่า คันบ่ทุกข์บ่คิดพ้อ เนาะ เออ เข้าวัดคือกันเหลียวเบิ่งแล้วมีแต่ผู้เฒ่า คันซ้ำเพิ่นเป็นสาวนี่เพิ่นบ่อยากเข้าวัดเด้ เออ เพิ่นเพลินนำวัยคันพ่อแม่บ่บังคับเข้าก็บ่แม่น หายากหายาก ที่เห็นเด็กน้อยเข้าวัด สังเกตเบิ่งแต่ว่าเข้าคุกนี่แย่งกันเข้า นั่นนี่ล้นเลยคุกกาฬสินธุ์นี่ นะ คุกกาฬสินธุ์นี่ สี่พัน กว่าไหม ปกติเอ่อคุกกาฬสินธุ์นี่รับได้แค่เจ็ดร้อยถึงพันบ่เกินเนี่ย นั่นนี่ สี่พัน กว่า ฮะ อันนี้ขนาดย้ายไปโคกขมวงพร้อมเด้ พากันแย่งเข้า คุกวัดเนี่ยโอ้ยเปิดไว้เพิ่นบ่เข้าเด้ นะ มันสิเป็นน้ำหยังบ่เนี่ย หรือมันเป็นน้ำพระอยู่วัดก็บ่จัก นะก็บ่โทษแต่โยมหรอกว่า เออเพิ่นว่ามันสวยมันสวยมันห้อม นะ เพิ่นว่า ขาดหลักขาดหลักใจ นะ พระก็บ่ใครศรัทธาอีหลีเด้ พระก็ศรัทธาเงินคือกัน ซั่นนะ เออก็ไม่ออกไปวัดเสียแต่เงิน บ่เหลือแล้ว นะ พระขายบุญเด้คุมื้อนี้ขายบุญไม่ออกก็จักบุญมันเป็นแนวใดใบออกโลด นะ นี่มันเป็นแนวนั้นมันสวยบ่จังวะ นะ อ่า อืม เป็นนำประเพณีวัฒนธรรมเพิ่นบ่ว่าเด้ แก่นแท้ของศาสนาอีหลีคือพระธรรมคำสอนแล้วคือนำปฏิบัติตาม ฮู้ซื่อๆบ่เฮ็ดนำก็บ่เกิดผลเด้ เออคือจั่งไปนาไปนั่งอยู่เทิงเถียงคิดเอามันบ่แล้วเดะนา คันบ่ลงมือดำมือทำเนาะ เออ อีหลีตั่ว อะ อะ สารพัดสารเพ หลวงตาก็เป็นคนกาฬสินธุ์คือกันเนาะ หลวงตาคนกุชินารายณ์ อ่าหลวงตาเกิดอยู่กุชินารายณ์ เกิดอีหลีก็อยู่ในตัวจังหวัด อ่าพ่อแม่เนี่ย สมัยหลวงตาเมื่อหกสิบปีก่อน หกสิบกว่าปีก่อน อยู่บ้านจุมจังตำบลจุมจังอำเภอกุชินารายณ์ บ้านนี้ไปคลอดพ่อแม่คลอดมาคลอดอยู่ในโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ก็เลยตั้งชื่อว่าศิลป์ บัดนี้เฒ่ายายย้านลูกบ่คักก็เลยตั้งชื่อสินทรัพย์ สินซื่อๆมันบ่ดีแล้วว่า เอาสินทรัพย์ ว่าซั่น พอตั้งชื่อสินทรัพย์มา หลวงตาเนี่ยเกิดในครอบครัวที่มีอันจะกิน บอกง่ายๆว่าเป็น คักในตำบลพุ่นละในอำเภอพุ่นละตะกี้ แต่พอหลวงตาออกมาเลยสามขวบ ล่มละลาย ครอบครัวล่มละลายบ่มีหอดเฮือนสิอยู่เขาเจ้ายึดหมดธนาคาร มันเป็นอย่างยังเป็นแนวนั้น สมัยก่อน พ่อใหญ่ไปทำการค้าบ่บอกลูกบอกเมียเด้ ไม่บอกใครเลย ไม่รู้ไม่รู้กฎหมายไม่รู้ภาษีภาษาบ้านนอก เออแต่ตาเนี่ยเป็นทนาย เออ เออ อ่าไปไม่รู้ไปทำคู่สัญญากับใครลงทุนหุ้นกับใครไง มันเนี่ยเพิ่นตายกับท่านหัน ตายแบบ ยังนั่นอยู่ก็เลยไม่มีใครรู้เลยลูกเมีย นะ หลวงตาเป็นเด็กน้อย จากอยู่เฮือนหลังใหญ่ๆคุณหนู กลายเป็นบ่มีเฮือนอยู่ บ่มีหม่องอยู่ เออ กลายเป็นคนที่ยากจนที่สุดในอำเภอในตำบล เห็นบ่ โอ้ชีวิตเนาะคือคักแท้เนาะบัดนี้ เออ อ่าหลวงตาก็เป็นลูกกำพร้าเด้ ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด เพิ่นปากัน <laughs> หลวงตานี่แหละลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิดเฮือนบ่มีเสาซ่านอยู่ตึกสองชั้น วันเถาะเออ นะ เป็นหยังยังวางสั่น ผลสุดท้ายก็ พ่อแม่ก็แม่ก็แต่งงานใหม่พ่อก็แต่งงานใหม่ พ่อน่ะเป็นคนบ้านคำบงคำบงฮะ คำบงสกี้คำบงเนี่ยมันขึ้นอำเภอกุชินารายกัน อ่าห้วยเพิงก็ขึ้นอำเภอกุชินารายกัน เอา เออ ก็เลย อีล่อมพ่อมพอก เออ ใหญ่มากไปเลยอายุสามสิบกว่าไปเลยจังตั้งหลักได้หลวงตา อ่ะ จังไรมีเฮือนมีซ่านมีที่มีนั่นน้ำหมูน้ำผัวเขาเจ้า อ่ะ เออ จนว่า มาเห็นชีวิตเจ้าของมาเนี่ย นี่ธรรมะ เห็นความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนหลาย นะ บางเทื่อมีเงินบ่มีเงินคันมีเงินก็สิมีความสุขเพิ่นว่า บางเทื่อมีเงินแล้วก็คือเก่า เออ หลวงตาก็เลยนึกถึงคำโบราณเพิ่นว่าทุกข์เพิ่นบ่ว่าดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลาน เป็นหยังจังว่าจั่งซั้น ตะกี้ทุกข์ตอนเป็นเด็กน้อยนี่ทุกข์นะ เออ อ่าพี่น้องก็บ่มีแม้แต่แม่พี่น้องอยู่เฮือนก็รังเกียจเด้ เออ หมู่พวกก็บ่เข้าดูถูกเหยียดหยามอะนะ บัดนี้บัดเทื่อเจ้าของมีเด้บัดนี้ อายุสามสิบเก้า สี่สิบมี แม่ก็เปลี่ยน หมู่ก็เปลี่ยน พี่น้องหลายหลายบัดนี้ เออ ผู้ใดก็หลานกูลูกกูพี่น้องกู เออ นี่มันเป็นแนวนั้น เนาะ เออ ไม่อย่างผู้ว่ามาสิจังได รองผู้ว่าเป็นเป็นเป็นยิ่งบ่ อ๋อ โอ้ยมันก็นั่งกับพื้นอะไรหรอกเว้ย ฮะ ผู้ว่าเป็นคนทั้งอีสานเฮาบ่ คือเป็นคนไทย คนคนอยู่ภาคไหน เฮ้ยเบิ่งหน้าตาหรือคนอีสานอยู่หรอกเว้ย
เกิดอยู่มหาสารคาม
กูว่าแล้วเห็นบ่
บ้านอยู่ศรีสะเกษค่ะ
นั่น อ่าบ้านอยู่ศรีสะเกษแต่จังไดยังว่าอยู่สารคามบัดนี้ ฮะอายุหลายปานใดล่ะเฮ้ย คือยังอายุน้อยๆอยู่คือได้เป็นรองผู้ว่า
ห้าสิบปีเจ้าค่ะ
ห้าสิบสิ
ค่ะ
โอ้มันคือเก่งแต่ว่า ฮะ คนศรีสะเกษสิ
บ้านเกิดอยู่มหาสารคาม
แต่ว่าไปอยู่ศรีสะเกษ
แม่นคนศรีสะเกษ
อ๋อ กูว่าแล้วเห็นว่ากูคือกันกำลังสิเว้าอยู่นี่แหละ คนกาฬสินธุ์แต่ว่าไปอยู่ร้อยเอ็ด <laughs> เออนะ อ่า อ่ามาเป็นรองผู้ว่าอยู่กาฬสินธุ์โดนแล้วบ่
มาวันที่ยี่สิบสองธันวาค่ะ
อ๋อเพิ่งเข้าย้ายมาใหม่
ค่ะ
โอ้ปรับ
ขึ้นใหม่มาจากหนองบัวลำภู
หนองบัวลำภูอืม
มาขึ้นตำแหน่งรองผู้ว่าอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
อืมบัดนี้จะไปไปเป็นผู้ว่าอยู่สารคามบ่บัด
ไปไสก็ได้ค่ะ
<laughs> กูว่าแล้ว <laughs> บ่เบื่อบ่เฮ้ย
แล้วแต่ประเทศจะจัดสรรให้ค่ะว่าให้เฮ็ดหน้าที่อิหยัง
อ๋อเออ เออ ปกติหลวงตานิมนต์ใส่บ่พ่อผู้ว่าจักเทื่อรองพ่อแต่รองผู้ว่า เออแต่สมัย อ่าไปไปเปิดงานมองไรคือกันเด้ ผู้ว่าสิมาว่าซั่นได้ยินข่าวว่าพระสิ้นคิดสิไปรองผู้ว่ามาแทนว่าซั่น กูว่าแล้วมื้อนี้คือกัน <laughs> แต่
เป็นบุญของรองผู้ว่าค่ะ
<laughs> แต่แต่สมัยก่อนน่ะบักหยังก็บักสุภสิทธิ์เป็นผู้ว่าอุบล สุภสิทธิ์ย้ายไปจากกาฬสินธุ์นี่เนาะ เออสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศ มันย้ายไปอยู่อุบล ไปอยู่น้ำเฮา เก่งหมอนี่เว้าเก่งมักม่วน เออบัดนี้ตอนนี้สิลงสสว่าซั่น เป็นคนเสลภูมิ คนร้อยเอ็ด ฮะ เออเออ นั่นนี่บัก บางอย่างบูมา อ่ะเมียมันเก่งเก่งบักเนี่ยเมียผู้ว่าบักเนี่ยผัวบ่เก่งก็รอดอก เมียมันมาหากูว่าหวานหวาน <laughs> คนปากแปรสิก็บอกเป็นเล่น <laughs> เออเหรอ หลวงตาเนี่ยนะ เป็นพระว่าบ่ม่วน ไม่พยายามเข้าใกล้หรอกเนาะ ว่าบ่ม่วนมีแต่กูกับมึง นะ จังว่ามือไปรับพระเทพมันก็ห้ามเว้า หลวงตาอย่าเว้าเด้อว่าซั่น อ่าใครรู้พระเทพบ่ถาม คือหลวงพ่อคุณ ผู้ว่าพวกข้าราชการบอกว่าหลวงพ่ออย่าเว้าเด้อหลวงพ่อคุณ ถามอยู่ทำไมหลวงพ่อไม่พูดกับหนู เขาไม่ให้กูพูดกับมึงมาสั่นแล้ววะ <laughs> เออกูก็เลยนั่งอยู่ซื่อๆ ดีว่าพระเทพบ่ถาม เออเขาก็เลยบ่ได้เว้าเนาะ เออบางเทื่อก็ได้เขาย่านเขาเว้าบ่ม่วนจังซี่ล่ะ นะจังว่าบ่อยากเว้าอ่าบ่อยากเข้าไปได้กันมีพิธี หลวงตาเป็นพระบ้านนอก เว้าแนวนี้ก็เลยบ่อยากมีอ่าบ่บ่ใครรับนิมนต์พิธีแนวนี้ บ่ใครมัก เนาะบ่มาใครมักพิธีการ หลวงตากำลังพูดถึงประเพณี ประเพณีวัฒนธรรม ประเพณีวัฒนธรรมไม่ใช่ศาสนา จำไว้นะประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยเป็นของท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นศรีสะเกษเป็นจังหนึ่งสารคามเป็นจังหนึ่ง และกาฬสินธุ์เป็นจังหนึ่งอุบลก็เป็นจังหนึ่งคือกันนี่เอิ้นประเพณี วัฒนธรรมอ่าแต่ศาสนาเป็นสากลเอ้า อ่าผู้ว่าถือแดดบ่ได้ได้แล้วสิบ่งามอืม นะ นะ อ่าประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยเนาะ ไม่ใช่ตัวศาสนาศาสนาจริงๆคือพระธรรมคำสอน นะเดี๋ยวนี้คนลืม พระกับพ่อพระ หลวงตาบ่ใครโทษโยมก็ดอกโทษน้ำกัน พระเพิ่นว่ามันมันยุก ไม่ยิ่งหาผัวจะหัวหาเงิน ตะกี้นี่เขาว่าวังวังเดือนก่อนน่ะแต่ข่าวพระบ่ดีไหม อันสีกาเกณฑ์สีกากอบไหม ไปบิณฑบาตก็เจ้าว่าอุ้ยกูบ่ใส่บาตรให้กินดอกว่าซั่น เออ โอ้ยกูบ่เกี่ยวเด้เฮาว่า เออ เออกินแล้วมันมีแห้งมันไปได้เงินแล้วมันไปหาอ่าเอาเงินในสีกาว่าซั่น นะ พระเราเนี่ยเอาเงินในสีกาไม่ผิด แต่ไปเอาสีกานะผิด ผู้หญิงก็เรียกสีกาละมาตุคาม ไม่ผิดหรอกทุกวันนี้หลวงตาก็ให้ นี่ไปแจกทุนการศึกษาที่ร้อยเอ็ดใช่ไหม ที่อุบลใช่ไหมที่กาฬสินธุ์มกาฬสินธุ์ใช่ไหม ปีละล้านกว่าบาทเนี่ยเพื่อเอ่อเอ่อทุนการศึกษาเอ่อเด็กๆมัน ให้โอกาสเด็กๆมัน เห็นไหมที่อุบลก็ล้านกว่าบาทเนาะที่มขที่อะไรเงี้ยหลวงตาสนับสนุนก็เป็นผู้หญิงส่วนมาก เห็นไหม แต่ถ้าไปยุ่งกับผู้หญิงก็คือไป แบบเนี้ยมันผิดวินัยผิดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแยกแยะให้ดีว่ามันพระองค์นี่เสียกูก็สิเสียนะมันบ่แม่นเด้ นะ โอ้ยข่าวพระเสียหลายหลาย ต่อไปนี่สิบ่กราบดอกพระเพราะว่ากราบแต่พระพุทธกับพระธรรม พระสงฆ์บ่ไว้ใจว่าซั่น เขาก็เลยมองพระบ่ดี ดีว่าพระสิ้นคิดผู้เดียวนี่แหละ นะ อาศัยหน้าตาดีจักน้อย เออหน้าตาดีกว่าหมู่นะ เออแล้วก็เลยอยู่ได้ แล้วต่อสู้กับ กับกับสังคมกระแส มันเป็นกระแสโอ้โหช่วงนั้นตั้งแต่เอ่อสีกากอบมาวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยโอ้โห เจ็บหนักมากศาสนาเรา เลยคนไม่แยกแยะเลยก็ตีรวมไปเลยจริงไหม ว่าพระเนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยเห็นไหม ที่จริงเนี่ยหลวงตาเคยพูดว่าดินกับทองอะไรมากกว่ากัน ฮะ ทองใช่ไหมน้อยดินน่ะมาก ร่อน มันเป็นการร่อนออกคือกัน กูว่าอยากให้มีอีกอบจักร้อยกอบปุ่น วัดกันไปพระเนี่ยว่าสัน อีหลี เออ และคนก็เชียร์อยากให้มาหาหลวงพระพระสิ้นคิด เชียร์บอกทำไมไม่หามาหาพระสิ้นคิด เออ มันบอกมาหากูดอกกูสิจับบวชซี่กูว่า อีหลีตัวกูอยากให้มึงงามเจ็ดจักรวาลพุ่น เอออีหลีบ่แม่นเว้าเล่นท้าทายขนาดเลยพระองค์เนี่ย เออ จะเมียกูเป็นนางงามพุ่นเนาะเป็นรองนางสาวไทยพุ่นกูยังป่ามาบวชอยู่กูว่า แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นเว้าเล่นเด้ เออ ย้อนเฮาศรัทธาเด้เฮาเอาจริงเด้เฮา นะ เออนี่มันจังพ่อของจริง อ่าอันนั้นเขาเจ้าบวชแต่น้อย บวชมาบวชมาแล้วมาเรียนบ่ได้ปฏิบัติคือเฮาเด้ เรียนไปก็ใหญ่ไปใหญ่ไปเป็นบ่ล่ะก็เป็นจังซี่ล่ะก็ยังเลื่อนขั้นขึ้นไปเป็นระดับเจ้าคุณนั่นซิล่ะ บ่เคยพ้อ ว่าง่ายๆบ่เคยพ้อพอแม่ยิ่งเปิดผ้าถุงให้เบิ่งนั่นน่ะโอ้โห คนบ่เคยพ้อเนาะ ไอ้หลวงตามันพ้อมาหลายแล้ว ซะเด้ อีหลีเด้มัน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 สงสัยเด้ความคิดเนี่ย มันก็เลยเป็นไปทั่วทีปซะเด้ อันนี้บ่โทษเพิ่นเด้ เออ อ่าเนี่ยพระเนี่ยต้นทุนต่างกัน บางคนเนี่ยเป็นเศรษฐีมาบวช บางคนเนี่ยเห็นไหมคนบอกบวชหนีสงสาร บวชตามประเพณีบวชหนีสงสารบวชผานเข้าสุขบวชสนุกสนานเห็นบ่ บวชตามประเพณีก็มี แต่ว่าบางคนเนี่ยเพิ่นบวชอีหลีเด้ เออ ยังเขาว่าหลวงตาว่าเขาว่าหลวงตานี่รวยแล้วจึงมาบวช รวยเลย อย่าเข้าใจผิด ไม่รวย แต่ไม่เดือดร้อน นะเป็นโยมเนี่ยไม่เดือดร้อน หลวงตาเป็นนิสัยสร้างท่าน ปฏิบัติธรรมมันจะเป็นโยมหมดเลย เออ กับภรรยาเนี่ยมักทำบุญ ท่านท่านท่านสร้างวัดตั้งแต่เป็นโยมพุ่น เออเนาะ เออแต่ว่าบ่เป็นคนรวยแต่ว่าเป็นคนที่อ่าอ่าความรวยมันจำกัดมองไหนบุนี่ ลองพูดว่า ความรวยเนี่ยมันมีลิมิตอยู่ตรงไหนไม่มีหรอกมันอยู่ที่ตัณหาของคนความพอมันไม่มี บางคนมีเงินแสนล้านก็ยังจนอยู่ ก็ยังอยากได้อยู่จริงไหม แต่เรามีเงินเนี่ยสองสามพันเนี่ยเขาก็ว่ารวยแหละ เห็นไหมความรวยไม่ได้ไม่ได้มีลิมิตอยู่ตรงไหนเลย เห็นไหมมันอยู่ที่ความพอดีของคน อ่า อ่าเหมือนหลวงตาพูดเมื่อแต่ต้นว่าบางทีเราตอนเราจนเนี่ยเราไปตลาดนัดเนี่ยหลวงตาสังเกตตัวเองเนาะ มีเงินอยู่ร้อยสองร้อยไปตลาดมีแต่แนวอยากได้ มีแต่แนวอยากได้ วันหนึ่งมีเงินพกอยู่ในกระเป๋าหลายล้านเนี่ย ไปสามเทื่อจะจักซื้ออย่าง เออ ตอนไม่มีเงินเนี่ยมีแต่ของอยากได้พอมีเงินแล้ว จักสิซื้ออย่าง ซื้อโบเป็น เออเพราะเพราะอะไรเพราะตัณหาของเราไหม เออนี่แหละธรรมะแต่คนไม่สังเกตตัวเอง อ่า บางเทื่อกันใหญ่เด้มีชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวย เพิ่นเอิ้นลืมลืม หลวงตาเตือนเรื่อยเลยเตือนเจ้าของ เออ พอหลวงตาเนี่ยเขาว่าเป็นซุปตาพุ่นเด้ อีหลีเด้ อ่าปกตินี่ค่าตัวหลวงตาหาแสนบ่ได้นิมนต์เทื่อหนึ่ง มื้อหนึ่ง นะ เออ ห้าแสนบาทจักสิไปบ่ไปเด้ อันห้าแสนเนี่ย ต้องเลือกเอา ค่าตัวแพงก็ลำไยให้ต้องคำบ่เด้ บ่แม่นเว้าเล่นเด้ แต่ว่าหลวงตาบ่ได้สนใจตัวนั้นมองไหนเกิดประโยชน์หลวงตาจังไป เห็นบ่ บางเทื่อก็เตือนเจ้าของอ่ะเบิ่งเจ้าของ บ่หลงตน ไม่หลงตน เห็นไหมอย่าลืมตัวเราเป็นคน นะเนี่ยเหมือนหมอลำวิทยาว่าเมื่อกี้เนี่ย นะ คนเราเนี่ยนะคนเหมือนกันแต่ ด้วยกรรมจำแนกสัตว์ย่อมต่างกัน เห็นไหม อยากรวยก็บ่รวยดอก นะอยากจนก็บ่จนผู้ลางคน จากหลวงตาเนี่ยอยากจนบ่อยากรวย ฮะ บ่แม่นเว้าเล่นทางบ่จนจักเทื่อ ฮะ อ่าเนี่ยมีพระองค์เดียวเนี่ยเป็นคนคนเดียวที่ยากอยากจน อยากอยากจนอยากอยากจนเด้ว่าซั่นมีหยังท่านหมด ก็ยังบ่จนอยู่เท่าคู่มื้อเนี่ย ฮะ ท่านมื้อนึงมื้อนึงนี่มีเงินท่านหมด บ่ให้เหลือ เออ เนี่ยหมอลำมื้อแลงนี่เสียงอีสาน เออเสียงอีสาน อย่างงี้มาสองงานบ่เฮ้ย แม่นบ่ งานงานอีกงานหนึ่งมื้อใดก็ เดือนใด ป้าเหลืออีกโดนอยู่เนาะ โอเคนี่สองงานเขาจ่ายตังค์ให้แล้วเด้เนี่ย เออมื้อแลงเนี่ยเล่นเล่นฟรีบ่แม่นฟรีแล้วเขาจ่ายแล้ว เขาจ่ายล่วงหน้าไว้ให้หมดแล้วเห็นบ่ ว่าบ้านหัวนาค่ำมักหมอลำว่าซั่นเออ ฮะ มักหมอลำหมอลำก็มักแสดงสู้ไปแสดงให้แน่เด้อว่าซั่น นะบอกบักวีรพงษ์วงศิลป์บอกเขาอีแป้งตอนนี้อีแป้งเป็นผู้บริหาร อ่าอ่าเสียงอีสาน เนาะ เออ หลวงตาเนี่ยเป็นคนอ่าเขาแลนเขาหาบางเทื่อก็ลิโตน อ่านะบ่มีงาน นะก็เลยหางานให้คือกันบัดนี้ซุ่มหนึ่งก็อยากได้หมอลำมั่งบ่มีเงิน แม่นบ่ล่ะ มันก็เลยพอดีกัน บัดนี้พระองค์หนึ่งเพิ่นอยากทุกข์บัดเนี่ยอยากจน เออเห็นบ่ เออบ่แม่นเว้าเล่นเด้อยากจนเนาะ เฮ็ดจังได๋เนาะกูยังสิจนว่าซั่นดอก นะ อ่ะ อ่า บ่บ่บ่ย้านเด้หลวงตาบ่ย้านเนี่ยยังยังกินก็บ่อึด อ่าเนี่ยมาว่านิมนต์หลวงตามาว่ามันสิได้ฟรีกินฟรีบ่แม่นยังได้บิณฑบาตคือเก่า เออคันสิมากินข้าวซื่ออยู่วัดกูก็บ่อึดดอกกูว่า อีหลีหลวงตาเลี้ยงคนพันกว่าคนฟรีหมดในวัด อ่าเมเมซี่ห้าร้อย กว่า อ่าพระสามร้อยกว่าแล้วกับฆราวาสอีกร้อยกว่าเป็นห้าร้อยกว่า เมซี่หลายที่สุดในโลก เป็นอย่างเมซี่จึงไปบวชหลายอยู่วัด ฮะ เพราะว่าเจ้าอาวาสหน้าตาดี เห็นบ่ มึงอย่าเบิ่งกูหลายเด้ผู้ว่ารองผู้ว่าเอ้ย แล้วนึงเพิ่นสิลาออกไปบวชชีอยู่นะ หลายเสียอยู่หั่น เออ โอ้ยมาบวชชีแล้วเว้ยว่า สำบายใจดีเขาว่า เอออยู่หั่นก็บ่อึดดอก เห็นบ่ต้นทุนของคนคือยังเมซี่มาบวชอยู่นี่แหละ ผู้ลางคนก็ตัดสินใจบอกว่า อยากปฏิบัติธรรมให้ถึงที่สุด บ่แม่นอกหักแล้วมาบวชเด้ นะ เออแม่นบ่ล่ะ อ่าเห็นบ่มันยิ้มใส่กูอยู่อีนึงอ่ะ อ่า อ่าอย่าออกอาการหลายเก็บอาการไว้แน่กันเห็นพระหน้าตาดี เมซี่เอ้ย ฮะ อ่ะอันนี้เมซี่วัดหลวงตาเอ่อครูบานิกรแม่นบ่ อ่า อันนี้มีแต่เมซี่พระมีองค์เดียว กูว่าสิหาพระมาอยู่นำอยู่ นะ เออ อ่าจักโมงก่อนรองผู้ว่า อ่ะ แปดโมงครึ่งบ่ แม่หยังอ่ะนะ เอาให้ให้เอาเอาประกาศหมอลำวิทยาเอาหลวงตาก็เท่าไทยทอดสดดอกเอา จักสิเว้าหยัง บ่มีแนวสิเว้า หมดคำสิเว้า อ่ามอบให้หมอลำวิทยา